สวัสดีครับปีเราเช้าฮะเราจะเข้าไปดูน้ำตกนะว่าน้ำมันขึ้นขนาดตอนนี้ยังไม่แจ้งดีนะตี 5:30ครับผมเดี๋ยวไปน้องหมาไปด้วยไป น้องหมาง่าไปแล้วไปด้วยลูซี่ไปแล้วมันน่าจะน้ำน่าจะทรงตัวนะซีเดี๋ยวไปดูหัวแก่งฮะน่าจะทรงตัวดูเห็นแวบๆเมื่อกี้วันนี้23ครับซีตะวันกำลังฟ้าเพิ่งจะเปิดนะ แจ้งนิดๆนั้นไปไล่กระสังการเกษตรทางเข้าแก่ง เดี๋ยวจะเข้าไปดูในแก่งนะหมายืนรอ แล้วแวะดูจุดชมวิวกันซีนะ นี่แก่งเราจะแวะดูจุดชมวิวก่อนว่าน้ำเยอะไหมหน้าแก่งไหนนี่ยังไม่แจ้งดีเท่าไหร่ไง บางทีบรรยากาศเช้าๆบ้านหนองไม้นานะ วันนี้ถึงแก่งบางระจันแล้วเช้าวันนี้ที่23นะมาดูรายงานแต่เช้าเลยพี่นะฮะ น้ำมันลงแล้วพี่ครับผม น้ำลงแล้วก็ โอเคไว้วางใจได้ไว้วางใจได้นะถ้าไม่ตกวันนี้ซ้ำนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศน้ำวันนี้ก็เบาใจแล้วเพราะว่าน้ำลงมาแล้วนะเมื่อวานเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนะพี่ บางคนอาจจะว่าคลิปซ้ำซากๆแต่ไม่ซ้ำนะฮะมีความมีประโยชน์นะครับผม ท่านที่เห็นทางเขตพิษโลกผมก็น้ำบนเขาค้อทางบ้านหนองไม้นานี่ก็เริ่มลงแล้วนะฮะพี่ ทางแก่ ลำน้ำเข็กลงไปนะ บางที ไปไม่ได้น้ำนี่พี่เมื่อวานน้ำจะเต็มเมื่อวานน้ำเต็มป้ายนี่นะไม่ได้ฮะลงนะน้ำนะตายนะ นี่พี่ทางเขตบางทองพิโลกก็อุ่นใจได้นะหนองไม้นาลงหน่อยแล้วครับผม น้ำหนองไม้นายุบแล้วนะ ทางเขตหนองไม้นายุบแล้วน้ำเข็ก ตกนะตกนะ มองไปวัน เห็นน้ำไหมนะ โอเคน้ำนะ น้ำ ว่าไม่มีน้ำแรงนะแต่ว่าลงแล้วไหลขอนดูนะ มาก็มาทำคลิปนะฮะเมื่อวานน้ำขึ้นเต็มวันนี้รายงานให้ดูน้ำลงแล้วครับผม น้ำลงแล้วก็อุ่นใจนะ เขตบางทองพิโลกก็อุ่นใจได้หน่อยครับผมเพราะว่าน้ำทางหนองมะนาเริ่มลดลงแล้วนะถ้าคืนนี้ไม่ตกซ้ำนะฮะ ถ้าคืนนี้ไม่ตกซ้ำก็โอเคไว้ใจได้ทางเขตพิโลกครับผมตอนนี้ลงมาเยอะละดีใจด้วยฮะทางพิโลกได้ไม่ท่วมนะหมาระวังนะน้ำนะตายนะ ครับลุงหัวใครดูบรรยากาศเช้าๆนะรายงาน เช้าบรรยากาศ แก่งบางระจันบ้านหนองไม้นาครับผมเขาค้อครับผมที่เที่ยวฮะ แหล่งแมงกะพรุนครับผมอยู่ที่นี่ครับผมแต่ตอนนี้เราปิดต้องมาตั้งแต่ตุลานะ FC มาดูแมงกะพรุนผีเสื้อทานหายาก อันนี้ขอบคุณ ผู้ติดตามลุงหวดมาเยอะครับผม นะพี่ก็ลุงหวดมารายงานให้ดูว่าไว้วางใจได้แล้วเพราะว่าน้ำลงแล้วพี่โลกหายห่วงครับผมตอนนี้เบาหน่อยแต่วันนี้ต้องเฝ้าระวังดูหน่อยนะเดี๋ยวผมจะ ผู้ติดตามคลิปผมก็ ตอนจะดูเรื่อยๆครับผมถ้าน้ำขึ้นก็จะรายงานไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ แต่น้ำขึ้นจริงรถก็เข้ามาไม่ได้นะ FC เห็นไหมฮะ ต้องหัวแก่งครับผม มาท้ายแก่งนะให้ตีแพนกล้องมาให้ดูครับผม อู้นะท้ายแก่ง อาโจเฮ้ย ดูนี่โอ้มาได้ตลอดใช่ไหม นี่ที่บ้านของแม่นานะท้ายแก่งครับผมฝั่งอุทยานนะซ้ายมือกล้องผม เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเต็มๆวันนี้ขอบคุณมากครับพี่การมองมาขนาดนี้แล้วเนาะ โอ้นะหัวแก่งแพนกล้องขอนก้อนนี้นี่ในเมื่อวานนะพี่ อยู่แต่เมื่อวานแล้วนะครับขอนก้อนนี้ เดี๋ยวให้ดูกระแสน้ำนะพี่ว่ามันแรงไปไหนนะ เห็นนะครับผม ลงมาได้ผลเลยนะ น้ำยุบแล้วสบายใจแล้วเขตพิโลกไม่ท่วมแล้ว เราเฝ้าระวังวันนี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม ตะเคียนใหญ่แล้วนะฮะอยู่มานานแล้ว ครับผมหลายร้อยปีมากดีใจกันเลย สำหรับคลิปนี้ลุงหวดก็ ขอบคุณมากครับผม จะรายงานน้ำลำน้ำเข็กแก่งบางระจันว่าขึ้นหรือลง เป็นระยะจะเฝ้าดูครับผมขอบคุณมากฮะ พี่น้องพี่โลกไม่ต้องห่วงครับผมน้ำหนองแม่นาเบาแล้วครับผม แต่ต้องเฝ้าระวังกันนะบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย